ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ได้เทถ่านออกมาแล้วนะครับ ก็ได้บรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ตี้ประมาณ 70 กว่าถุงนะครับ หลังจากบรรจุถุงเสร็จก็จะได้บรรจุฟืนต่อนะครับ จะได้เคลียร์พื้นที่บรรจุฟืนต่อครับ คิดว่าวันนี้คงจะบ่ได้เผานะครับ เพราะว่าต้องเอาถ่านออกไปส่งนะครับ ส่งให้ลูกค้าครับ ร้านค้าประจำหมู่บ้านนะครับ ครับ อันนี้ก็ฟืนที่จะเตรียมเผาชุดต่อไปนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นท่อกลมนะครับ ที่ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ใช้ได้ประมาณสามครั้งแล้วครับ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ว่ามันทนและระบบกันนะครับ กับท่อสี่เหลี่ยม ท่อสี่เหลี่ยมจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นี่ก็ท่อกลมนะครับ แบบบ่เหมือนกันนะครับเนาะ เพราะว่าท่อสี่เหลี่ยมจะมีไส้ตัวนี้นะครับ ไส้แก๊ส ไส้ท่อแก๊สนะครับ แต่ท่อกลมบ่มีนะครับ จะมีรูระบายแก๊สด้านล่างนี่นะครับ ครับ อันนี้ก็ฝนตกมานะครับ ตกบ่เยอะครับ แต่มืด แค่อ่อยๆลงมานะครับ ตกบนักครับ ครับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ